สบายๆกับรถตู้ขนาดใหญ่ฮะรถตู้หรูหนึ่งคันนะฮะตัวนี้น่าใช้มากๆนะครับ คือหลายคนเนี่ยมีการถามมาเยอะในเรื่องของความแตกต่างระหว่างการที่ H วัน เป็นแบบ สิบสอง สิบเอ็ด ที่นั่ง กับการที่ทำ H วัน มาเป็นภายใน VIP แบบนี้ แบบไหนมันคุ้มกว่า อ่ามีคำตอบให้นะฮะ แต่ถ้าเกิดก่อนอื่นนะฮะที่กำลังเห็นอันนั่งอยู่ตอนนี้นะฮะตรงนี้คือความสบาย ความสุขสบายที่เราสามารถจะ เป็นเจ้าของมันได้นะครับ อย่างสมมุติว่าแบบเรามี ครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่นะ อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าอาจจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองอะไรอย่างแบบนี้ คือรถพวกนี้มันค่อนข้างที่จะ perfect เลยเห็นไหมฮะ ในเรื่องตัวการเดินทางเนี่ยอันนี้อ่านว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของเบาะที่ลักษณะเหมือนกับหัวมิกกี้เมาส์เนี่ย มันจะเป็นอะไร นั่งสบายมาก และคู่หน้ามีเป็นไฟฟ้านะครับ รางเลื่อนขึ้นลงเนี่ยคือจะเป็นแบบ manual แต่ถ้าเกิดตัวที่รองเท้านะครับ อันนี้จะเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็พนักพิงหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้า ไอตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าการทำมาเป็นตัวรางเนี่ยไหนจะต้องเปลี่ยนนู่นไหนจะต้องเปลี่ยนนั่นไหนจะต้องทำนี่ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไปทำเองเนี่ยมันเสียยิบเสียย่อยเสียค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอันเอามาพร้อมจบในราคาเดียวแบบนี้ มันคุ้มกว่าไหมครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอันบอกเลยนะฮะเป็นอีกคันหนึ่งที่อันแนะนำในช่วงก่อนกลับบ้านสงกรานต์นี้ ตัวนี้ H วัน อ่านะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในแนวของพ่อบ้านสายซิ่งนะ เป็นในแนวของพ่อบ้านสายซิ่ง เดี๋ยวนี้เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถสีดำฮะ H วัน นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น เอ สอง คือจะมีลูกค้าอยู่ สอง แบบถามอันว่า H วัน ตัวนี้เป็นปีอะไรกับอีกแบบก็คือถามว่า H วัน ตัวนี้เป็นเครื่องอะไร H วัน เนี่ยมันจะมีทั้ง เอ หนึ่ง เอ สอง ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่ของอันมีอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่อง เอ สอง หมายถึงว่าพัดลมไฟฟ้า สอง ตัวนะฮะ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เป็นเส้นขีดลงมาแบบนี้ นะครับ จริง ๆ ตัวโฉมเนี่ยคือมันยังไม่ใช่ minor change นะครับ มันยังไม่ใช่ minor change นะ แต่แต่แต่ถามว่าจะไม่กระจังหน้าถึงได้เป็นทรงลักษณะแบบนี้ เพราะว่าตัวกระจังหน้าสามารถเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวก่อนหน้านี้ หรือว่าตัวเดียวกันในลักษณะนี้ กระจังหน้ามันจะเป็นในลักษณะที่เป็นแนวเส้นตรง โครเมียม แนวเส้นตรงนะครับ พวกนี้สามารถแนะนำให้ได้หมด ว่าแบบตัวนี้ change ยังไม่ change หรือว่ายังไง หรือว่ามันมีความแตกต่างเพิ่มเติมอะไรกันตรงไหนบ้างอะไรพวกนี้อันสามารถแนะนำได้หมดนะครับ มาดูเครื่องกันหน่อยนะฮะ สองจุดห้า วี จี ที Turbo นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล อ่า นะ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า เราจะดูว่าพัดลมไฟฟ้าสองตัวดูตรงไหนก็คือจะเป็นในตำแหน่งตรงนี้นะครับพัดลมมันจะอยู่ตรงนี้แต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเราอยากจะก้มไปดูเซ็นเซอร์มันได้ไหมได้แต่ว่ามันลำบากไปนิดนึงเราเอาแบบความรวดเร็วเราเอาแบบความว่องไวและเราก็เอารู้ได้เลยว่าจุดสังเกตหลักๆของเครื่อง เอ สอง เนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่านะฮะก็จะมีเปลี่ยน ท่อตรงนี้มานิดนึงเป็นท่อยางนะฮะแซมโคนะฮะใช่ไหมแซมโคไหมก็คือจะเป็นตัวของแต่งนะฮะอ่านไม่แน่ใจยี่ห้ออะไรแล้วก็จะมีการใส่ตรงนี้นะครับนี่นะเป็นสแตนเลสแทนยางนี่แบบนี้เลย นะพ่อบ้านออกแนวสายซิ่งหน่อยอ่าเป็นพ่อบ้านออกแนวสายซิ่งหน่อยนะครับคือ H หนึ่ง เนี่ย มันก็เป็นรถที่ดีมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละครับเพราะว่าอะไร H หนึ่ง มือสองเนี่ยคนถึงเลือกเลือกเลือกซื้อเยอะนะฮะไม่ใช่ว่าเอาผ่านหรือว่าเวลไฟมันไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดนับกันในเจ้าตลาดเนี่ยแน่นอนว่าพวกนั้นคือเป็นรถตู้ที่มีการตกแต่งที่หรูกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนั่นก็คือจะเป็นตัวฮุนไดนะฮะเพราะนั้นเนี่ยราคามันจะจับต้องได้ง่ายกว่าพวกแบบอย่างเอาผ่านแล้วก็เวลไฟนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ส่งล้ออันทำให้นะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่นกิโลรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีนะฮะตัวนี้ ที อี ครับงานสติกเกอร์นะ ที อี งานสติกเกอร์ออฟศูนย์ก้านยกโคตรสวยยางอันเปลี่ยนใส่ให้ใหม่หมดของซูเมกทั้งสี่เส้นนะครับจานมีการทำเพิ่มมานะเป็นตัวจานเจาะนะครับผ้าเบรกทุกอย่างช่วงล่างมีการดูให้หมดก่อนที่จะมีการส่งมอบแล้วก็สามารถทดลองขับได้ด้วยคือถามว่ารถมันมีการจัดทรงเตี้ยลงมาไหมมีเพราะว่าอย่างมิติตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นเตี้ยถึงขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ยางของเดิมติดรถมาส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นกันก็จะเป็นตัวคัมโฮแต่ตัวนี้ก็คือมันไม่มีและมันมีเป็นตัวล้อแม็กแบบนี้อันก็เลยเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นให้เหมาะกับแม็กและก็ตัวรถพร้อมใช้งานในระยะยาวมาดูในตำแหน่งคอนโซลกันนิดนึงครับ เห็นไหมฮะ มันไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยคือถ้าเกิดอย่างเป็นตัวมันเชนมันจะแตกต่างมากกว่านี้ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนจอมาใส่เป็นจอ Android นะครับใส่เป็นจอ Android มาพวงมาลงพวงมาลัยใช้งานได้ตามปกตินะฮะก็คือส่วนของ multifunction กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับก็เราใช้ตัวสมาร์ทโฟนที่เราใช้ปล่อยสัญญาณ hotspot เข้าไปเล่นกับตัวจอ Android ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะในตำแหน่งตอนหน้าก็จะเป็นของเดิมแต่ก็จะมีพรมเบิกให้ใหม่ทั้งคันก็คือจะเป็นลาย Diamond Cut นะครับแบบนี้นะม่านบังดงบังแดดมีให้ครบหมดคือคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงในตำแหน่งที่นั่งเมื่อตะกี้นี้บ้าง ถ้าเกิดการที่ทำภายในมาเป็น VIP แบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัว Grand Starex นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย คือบางคนเขาอาจจะซื้อซื้อซื้อ H หนึ่ง ไหว แต่ซื้อ Grand Starex ไม่ไหว แต่เขาก็มีงบประมาณในระดับหนึ่งที่จะเอาไปทำภายในมาเป็น VIP รถพวกนี้คนจะปล่อยกันค่อนข้างที่จะน้อยมากครับ อันนี้ผมพูดเรื่องจริง เพราะว่าการทำในแต่ละอย่างเนี่ยคือมันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพราะนั้นพอเวลาพี่มันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราจะเอาเงินมาลงกับตัวรถ แต่เราไม่ได้ใช้ในระยะยาวเขาไม่ค่อยมีใครที่จะปล่อยแล้วก็ทำกันนะครับ อย่างตัวเบาะแบบนี้อาจจะเกิดมันเป็นอย่าง manual เนี่ยอันนี้ว่าไปอย่างหนึ่งไหนจะราง ไหนจะตัวไฟฟ้า การเดินระบบไฟฟ้าของตัวเบาะ แล้วก็มีการทำตรงนี้ใหม่นะ shelf เคาน์เตอร์คอนโซลกลางนะครับ เป็นที่วางเท้ารองแก้วนงแก้วน้ำอะไรพวกนี้ว่ากันไป แล้วก็จอกลางมีการเปลี่ยนมาใหม่นะฮะให้มันใหญ่ขึ้นกว่าตัวจอเดิม จอเดิมใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เป็นตัวจอกลางเปลี่ยนใหม่ ส่วนการทำงานเนี่ยมันก็จะ sync กับจอ Android ที่อยู่ในตำแหน่งคอนโซลหน้าแค่นั้นเองนะฮะเท่ากับว่าคันนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณสักแปดที่นั่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัว disc นะ ข้างหลังเป็น disc นะ นี่ดูซะก่อนอย่างเฟี้ยวนะครับทรงพ่อบ้านแบบสายซิ่งเลยอะ่ะ คือถ้าเกิดอย่างเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ คือเราชอบสายซิ่งก็อาจจะเป็นพวกรถแบบนี้ก็ได้นะครับ มันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะมาก เพราะว่าโดย step พื้นฐานรถรถมันค่อนข้างที่จะมี performance ที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นหลายคนเนี่ยอาจจะมีครอบครัวไวอาจจะมีลูกเร็ว อาจจะอ่ามีลูกแต่งงานไวอะไรอย่างแบบนี้เราก็สามารถที่จะเอารถแบบนี้ไปใช้ในครอบครัวได้ เราอย่าเพิ่งมามองว่าเฮ้ยโอ้อันเอาตัวนี้มาขายทำไมปีมันต่ำจังไม่ต่ำนะครับรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมติว่าเราเจอใน rate ประมาณปีอย่างที่อันขายอยู่ มันจะโอเคมาก แต่ถ้าเกิดอย่างตัวที่มันเป็นตัวแรกตัวสองอาจจะคิดได้ว่าเฮ้ยทำไมมันเก่าเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างแบบนี้ แต่สำหรับคิดว่าตัวนี้เก่าไม่จริง อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะ เป็นตัว Deluxe นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก คราวนี้อันจะให้ดูตัวตอนหลัง อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว H หนึ่ง ทั่วไปนะฮะเบาะก็จะมีรางเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยก็จะเหลือแค่ สาม พนักพิงศีรษะ เท่ากับว่าข้างหน้าเนี่ยสาม สาม หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด เท่าว่าคันนี้ก็จะเหลือเป็นตัว แปด ที่นั่ง คราวนี้หลายคนอาจจะกังวลอย่างหนึ่งครับ ก็คือในเรื่องของการตรวจสภาพรถ ตรงนี้สามารถทำให้ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคิดว่าแบบ เอ้ย อ๋อ เบาะมันมีการเปลี่ยนไป มันก็จะตรวจเองไม่ได้อะไรอย่างแบบนี้ ไอเรื่องการตรวจเนี่ย อันจัดการให้ อันดำเนินการให้ นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยคืออย่างในตอนแรกๆเนี่ยต้องถามกับพี่ๆก่อนว่าพี่ๆชอบแบบนี้ไหมถ้าเกิดพี่ๆชอบแบบนี้พี่ๆมาคุยรายละเอียดในการออกรถกับอันนะครับพี่ๆอยากจะเอารถคันอื่นมา turn เอารถคันเก่ามา turn ได้หมดไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะหรือไม่งั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าฟรีดาวน์ได้ไหมส่วนใหญ่รถในแบรนด์ของ Hyundai เนี่ยมันอาจจะฟรีดาวน์มากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ต้องการฟรีดาวน์เนี่ยนั่นจะหมายถึงว่าต้องเครดิตดีจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเรานับกันตามในเรื่องของความเข้าใจของไฟแนนซ์มันไม่ได้มองว่าเป็นตัวแบรนด์หลักแต่ว่ามันมองเป็นตัวแบรนด์รองนะครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ มองในมุมไฟแนนซ์นะแต่ถ้าเกิดมองในมุมของเราทั่วไปเงี้ย เราว่ามันเป็นรถที่ สมรรถนะมันดีในระดับหนึ่งเลยแหละ และคือมันทำภายในมาเพื่ออำนวยความสุขสบายสำหรับคนที่ต้องการ มี การเดินทางหลายๆ ครั้ง นะครับเนี่ยแบบเนี้ยโหนบอกเลยว่าจบแน่นอนนะฮะเพราะนั้นตัวนี้นะครับ อันขอตั้งราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ H วัน เนี่ยตัวทำภายใน VIP หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพออันไม่ขอขายเยอะกว่านี้เลยอันขายแค่นี้พอนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันจะให้จองคันนี้เป็นแค่หนึ่งร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านอันมีไฟแนนซ์พร้อมวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ตอนนี้หลักๆเลยคือจองร้อยเดียวนะครับจองแค่ร้อยเดียวส่งฟรีทั่วประเทศรับประกันหลังการขายรับประกันโครงสร้างทุกอย่างมีให้หมดเหมือนเดิม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ค่อนข้างที่จะเล้าครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่หารถครอบครัวขนาดใหญ่หรือว่ารถตู้หรูใช้อยู่สักคันหนึ่งลองมาดู H วัน ของคันนี้รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ นะครับหรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้และเดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเนี่ยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ